สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการไหว้พระหรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรให้สมปรารถนาในเรื่องต่างๆ เป็นหนึ่งในสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยมาหลายชั่วอายุคน และปัจจุบันก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะ มันเป็นความเชื่อที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกมั่นใจในเวลาที่ต้องการขอความช่วยเหลือหรือขอความมั่นใจในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แต่วิธีการขอพรที่ถูกต้องน่ะ เราจะต้องทำยังไง และการขอพรให้ได้ผลขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะคุณผู้ฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นจริงหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลัก ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคือตัวช่วยในทางใจที่เข้ามาเสริมพลังความมั่นใจให้เราเท่านั้นนะคะ งั้นเรามาเตรียมพร้อมเพื่อขอพรที่ถูกต้องกันดีกว่าค่ะ ว่ามีวิธียังไงบ้าง และมีขั้นตอนอะไรบ้าง เริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกตั้งจิตให้สงบและมีสมาธิกับคุณผู้ฟัง ก่อนที่เราจะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดก็ตามนะคะ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือการสงบจิตสงบใจ และตั้งจิตให้มีสมาธิ เต็มไปด้วยแรงเชื่อมั่นและความศรัทธาค่ะ การที่เรามีสมาธิ จิตนิ่ง จะทำให้ความคิดและก็จิตใจสงบบริสุทธิ์ พร้อมรับพลังงานที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายค่ะ ขั้นที่2นะคะ เป็นการชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ ก่อนไหว้พระขอพร หรือก่อนไปเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คุณผู้ฟังควรชำระร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำ สวมเสื้อผ้าที่สะอาดและสุภาพ เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ จนถึงการตั้งตนอยู่ในศีล ทาน ภาวนา เพื่อสำรวมกาย วาจา ใจ สิ่งเหล่านี้ก็นับเป็นการทำกายใจให้บริสุทธิ์เช่นกันค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ รู้จักวิธีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกต้องค่ะคุณผู้ฟัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละองค์ แต่ละท่านก็มีพิธีกรรมหรือวิธีขอพรที่แตกต่างกันออกไป เราจึงต้องรู้ก่อนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังจะไปสักการะนั้น มีขั้นตอนการไหว้ หรือต้องเตรียมสิ่งของอะไรบ้าง เช่น ถ้าคุณผู้ฟังจะไปสักการะท้าวมหาพรหมเอราวัณ คุณผู้ฟังต้องจุดธูป12 ดอก และไหว้ให้ครบทั้ง4หน้า ซึ่งชื่อเสียงของท้าวมหาพรหมเอราวัณก็คือเป็นด้านของการค้า ธุรกิจและความสำเร็จด้านการงาน หากคุณผู้ฟังจะไปไหว้พระตรีมูรติ คุณผู้ฟังก็ต้องไหว้ด้วยเทียนแดง1เล่ม ธูปแดง9ดอก ในช่วงเวลา 09.30 ถึง 21.30 น.นะคะ ท่านมีชื่อเสียงด้านการขอพรให้ความรักสมหวังค่ะ แต่หากคุณผู้ฟังจะไปศาลพระพิฆเนศที่ห้วยขวางหรือตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นพระพิฆเนศ คุณผู้ฟังก็ใช้ธูปกี่ดอกก็ได้ตามสะดวก เป็นดอกไม้สดนะคะ ใช้น้ำสะอาด นมสด ขนมหวาน และผลไม้ในการไหว้ ซึ่งพระพิฆเนศท่านมีชื่อเสียงด้านขอในเรื่องของการงาน แล้วก็การเรียนให้ราบรื่น แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ และหากคุณผู้ฟังจะไปสักการะพระเจ้าตากสินนะคะ คุณผู้ฟังต้องใช้ธูป 16 ดอก มาลัยดอกดาวเรืองค่ะ หรือจะเป็นมาลัยดอกมะลิก็ได้นะคะ พระเจ้าตากสินท่านมีชื่อเสียงด้านการขอให้พบกับความสุข ความสำเร็จ แคล้วคลาด และก็ปลอดภัยค่ะคุณผู้ฟัง ส่วนการไหว้พระพุทธรูปทั่วๆไปนะคะ คุณผู้ฟังให้ใช้ธูป3ดอก และเทียน1คู่ค่ะ และหากคุณผู้ฟังไม่มีดอกไม้หรือเครื่องไหว้ ก็ใช้มือพนมเอา แล้วก็ตั้งจิต ต่างดอกไม้ธูปเทียนได้เช่นกันนะคะ คุณผู้ฟัง ส่วนการไปไหว้สักการะบางแห่งเช่น วัดในชุมชน วัดดังต่างๆ และสถานที่ที่เกี่ยวกับการขอพรความรักให้สมหวัง คุณผู้ฟังอาจจะต้องศึกษาวิธีการขอพรหรือวิธีไหว้เอาไว้โดยเฉพาะเลยนะคะ ว่าจะต้องใช้ธูปเท่าไหร่เทียนเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องใช้คำสวดแบบไหน ก็คือจะไปที่ไหนให้ศึกษาไปก่อนนะคะ คุณผู้ฟัง เพื่อที่จะได้เตรียมของต่างๆไปให้พร้อมนะคะ ขั้นตอนที่4ค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังต้องขอพรในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น หากต้องการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลนะคะ คุณผู้ฟัง เรื่องที่เราจะขอจะต้องเป็นสิ่งดีๆเท่านั้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดจากกุศลกรรมที่ดี แล้วก็ไม่เป็นการขอที่เบียดเบียนผู้อื่น หรือเป็นการสาปแช่งผู้อื่นไม่ได้นะคะ แบบนั้นมันจะต้องเป็นการขอแต่เรื่องที่ดีๆนะคะ เช่น อาจจะขอให้ตนเองแล้วก็ครอบครัวพบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ทำการงานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ แต่หลังจากการทำตามวิธีขอพรแล้วก็ต้องหมั่นสร้างกรรมดีด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ให้ขยันหมั่นเพียรแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท รวมถึงตั้งใจหมั่นทำตามเป้าหมายชีวิตที่วางไว้นะคะ พรก็จะช่วยให้เรามีมานะมีความบากบั่นเพิ่มขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้เราเป็นแรงเสริมให้เรานะคะ มาถึงขั้นตอนที่ 5 ค่ะคุณผู้ฟัง การอธิษฐานนะคะ คุณผู้ฟังต้องอธิษฐานเผื่อแผ่แบ่งปันส่วนบุญและกุศลด้วยค่ะ แรงอธิษฐานที่บริสุทธิ์ไม่ใช่การทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ฟัง แต่เมื่อเราได้ความสบายใจแล้วได้พลังที่ดีจากการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราก็ควรแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นด้วย เช่นการอธิษฐานเผื่อแผ่ให้แก่คนรอบข้าง การทำบุญทำทานตามหลักพุทธ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าพรหมวิหารธรรมหรือเมตตาค่ะ ซึ่งการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขก็จะทำให้เราสุขใจ แล้วก็ได้พบกับความสุขจากการให้อย่างแท้จริงได้แบบทันตาเห็นเลยค่ะคุณผู้ฟัง หลังจากที่คุณผู้ฟังได้รู้วิธีการขอพรไป 5 ขั้นตอนแล้วนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าการขอพรกับการบนบานนั้นเหมือนกันหรือเปล่า เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามันเหมือนกันไหม การขอพรคือการที่เราไปไหว้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรขอบุญบารมี เป็นการบอกกล่าวขอโมทนาบุญความดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกป้องคุ้มครอง แล้วก็อวยพรให้เราสำเร็จตามความตั้งใจ ไม่ใช่การบอกกล่าวขอให้สำเร็จแล้วนำสิ่งของไปถวาย แต่จะใช้เพียงอามิสบูชาตามหลักศาสนา เช่น ใช้ธูปเทียนดอกไม้ในการไหว้เป็นต้นนะคะ ขณะที่การบนบานก็คือการเอาสิ่งของเครื่องอาหารคาวหวาน หรือการแสดงมหรสพต่างๆ ไปติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า หากเราทำสำเร็จตามที่ตั้งใจจะมาถวายข้าวของเครื่องใช้ หรือถวายการแสดงตามที่ได้บนเอาไว้ ซึ่งตามความเชื่อแล้วไม่เป็นการดีต่อตัวเราเองเลยค่ะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นหากเราไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ซึ่งละกิเลสแล้ว ไม่สมควรอย่างยิ่งค่ะคุณผู้ฟัง แต่สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเช่น เจ้าที่เจ้าทางที่ปกป้องคุ้มครองบ้านเรือน บรรพบุรุษ หรือบุคคลสำคัญที่ท่านเคยสร้างคุณงามความดี จนเป็นที่เคารพสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นอาจยังคงต้องการเครื่องเซ่นไหว้อยู่ ดังนั้นการถวายเครื่องเซ่นไหว้เมื่อสมปรารถนาจึงสามารถทำได้ตามความเหมาะสมค่ะ อย่าลืมนะคะว่า วิธีขอพรควรเป็นการกระทำด้วยกายและใจที่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะถ้าเป็นการไหว้สักการะพระอริยบุคคล พระพุทธรูป สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา ไม่ควรนำเครื่องเซ่นไหว้ไปถวาย ยกเว้นสิ่งของอามิสบูชาอย่างธูปเทียน ดอกไม้ รวมถึงใจอันบริสุทธิ์ ขอพรอย่างมีสติ รวมไปถึงหมั่นสร้างกรรมดีด้วยตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรเพื่อไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ พลังบุญเหล่านั้นก็จะส่งเสริมให้เราประสบแต่สิ่งที่ดี และสามารถประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะคุณผู้ฟัง คราวนี้คุณผู้ฟังก็ได้รู้วิธีขอพรที่ถูกต้อง แล้วก็แนวทางการขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผล และได้ความสบายใจกันไปแล้ว ก็อย่าลืมนะคะว่า นอกจากหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราเองก็ต้องลงมือทำชีวิตให้ดีขึ้นด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงานด้วยความขยัน การคิดดี พูดดี ทำดี และมีน้ำใจกับผู้อื่น เมื่อเราเริ่มต้นทำดีแล้ว เชื่อว่าสิ่งดีๆ ก็จะมาหาเราเองค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ